วันนี้เรามาถนนคนเดินที่เมืองสองแควจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
หรือเขียนชื่อในใบลงทะเบียน ขอบคุณครับ
เนี่ยแหละสิ่งที่ตามหา สิ่งที่ตามหามาที่เขาบอกอร่อยมาก เดินมาประมาณ3 โลอยากจะซื้อน้ำแต่ไม่ใช่ค่ะ น้ำยาค่ะน้ำยานะคะ ดอกงิ้ว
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 เขาต้องเอาไปตากแห้งก่อนนะครับถึงจะทำเนี้ย
เขาต้องตากแห้งใช่ไหมนะคะ บางคนบอกอะไรเนี่ยอะไรติดมารากไม้เนี่ยรากทิ้งไม่กินมีประโยชน์ค่ะ จะกินให้ดูนะคะ อร่อยมาก สวัสดีค่ะสำลีรักชุมชนนะคะ กลับมาแล้วนะคะ ไม่ได้มาคนเดียวด้วย วันนี้มีดารามาด้วยนะคะไม่ <laughs> น้องชายน้องชาย
สวัสดีครับ
<laughs> น้องบอยน้องบอย ใจจริงอยากจะมากินป้าตุ๊ก ขนมจีนหม้อดิน <coughs> แต่ว่าตอนนี้คอแห้งหิวน้ำเดี๋ยวคัดกรองก่อนตามระเบียบ
กินน้ำก่อนไหม
มา
คิดถึงครับ
บรรยากาศถนนคนเดินหลายๆร้านก็น่าจะรับคนละครึ่งเราชนะบัตรประชารัฐนี่ร้านนี้เรามีต้องเราชนะเราต้องชนะนะคะ
ดู ใช่ฮะเคยประสบการณ์นะฮะที่มาตั้งแต่4 โมงเย็นนะฮะแล้วก็รอเขาเดินนะฮะ
พี่เป็นคนประสานพี่เป็นคนจองพี่สาวเป็นคนจองล็อก
คิดถึงครับ
คิดถึงบรรยากาศถนนคนเดิน เนี่ยแหละสิ่งที่ตามหา สิ่งที่ตามหามาที่เขาบอกอร่อยมาก เดินมาประมาณ3 โลอยากจะซื้อน้ำแต่ไม่ใช่ค่ะ น้ำยาค่ะน้ำยานะคะ น้ำยาขนมจีนหม้อดินเจ๊ตุ๊กถนนคนเดินจ้า จะเรียกอะไรดีอะพี่ป้าน้าเจ๊ ลูกค้าเขาเรียกอะไรเนี่ย สวัสดีค่ะพี่ตุ๊กคนไหนคะ
คนนี้ค่ะ
อ๋อคนนี้เหรอคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะวันนี้ สวยแบบนี้ทุกวันไหมคะหรือว่ารู้ว่าสำลีรักชุมชนจะมา
อ๋อ ก็ถ้าดึกๆก็จะสวยหน่อยค่ะ ช่วงเช้าไม่ค่อยมีเวลาสวย เพราะต้องทำเป็นแม่ครัวเองทุกอย่างค่ะ
อ๋อ จริงๆแล้วอ่ะพี่ตุ๊กก็บอกว่าคนจะเยอะช่วงถนนคนเดินนี่คือช่วงเวลาไหนเป็นพิเศษเลย
ส่วนมากก็6 โมงมาก็เริ่มเยอะแล้วค่ะ
ก็เยอะแล้วนะ
ค่ะ อันนี้แกงเขียวหวานไก่นะคะกำลังร้อนกรุ่นเลยค่ะ ค่ะ
ช่างจะไปทำต้องใส่หม้อมันเป็นจุดเด่นยังไง
คือมันจะร้อนตลอดแล้วก็ทำให้อาหารเนี่ยคือรสชาติกลมกล่อมอยู่ตลอด
จ้ะ
สั่งได้นะครับ
ค่ะไม่รสชาติไม่เปลี่ยนนะคะ
เงี้ยว
น้ำเงี้ยวของเรานี้ ใส่ถั่วเน่านะคะ
อ้าวกินได้เหรอพี่ถั่วเน่าอ่ะ
กินได้ค่ะห อมค่ะเป็นของสูตรเหนือเขาค่ะ
เป็นสูตรเหนือเป็นของที่มีประโยชน์นะคะ
สูตรเชียงรายเลยค่ะ ค่ะสูตรเชียงรายเลยค่ะ
ก็ชื่อแปลกๆเนาะอ่ะต่อมาเป็น
ค่ะ ป่าตีนไก่ค่ะของเราจะเข้มข้นมากรสเด็ด
พี่พูดจาไม่สุภาพเลยอ่ะเท้าไก่
ป่าเท้าไก่ค่ะ
ตีนไก่นั่นแหละ
ค่ะ
หนูคิดเยอะไปเอง
แล้วก็จะมี เมนูที่ขายดีที่สุดนะคะอาจจะเลอะหน่อยนะวันนี้ตักเยอะกะทิปลาช่อนค่ะข้นมากค่ะ
หน่อย ค่ะเข้มข้นมาก
แล้วก็ขายดีเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป
และที่เป็นเมนูที่อร่อยที่พี่ตุ๊กบอกเรานะคะก็คือไตปลานะคะ
หอมเครื่องนะคะ
ก็ ขายแม่ค้าข้าง
เป็นสูตรใต้แท้ๆเลยค่ะ
โอ้โห อย่างนี้ต้องกินกับเครื่องเคียง
จะหม้อจะดำหน่อย
กินด้วยโทษที
พูดถึงจริงๆนะคะน้ำยาเนี่ยก็คือรสเด็ดเลยอย่างเส้นขนมจีนทั่วไปที่ไหนก็มีนะคะเพราะน้ำยาเนี่ยมันอยู่ที่ความเข้มข้นของน้ำยาแล้วก็เครื่องที่เราปรุงเข้าไปเราปรุงถึงเครื่องแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะถ้าเราทำเนี่ยไม่ห่วงเครื่องนะคะก็จะทำให้น้ำยาเราอร่อย
อร่อย
ค่ะ
มีข้าวด้วยเหรอจ๊ะ
มีค่ะตอนนี้มีเมนูเสริมก็คือ
มีเมนูเสริมข้าวตรงนั้นด้วย
กะเพราถาดของเราอร่อยนะคะ
กะเพราผัดวันนี้ต้องโชว์ให้หมดนะมา
ได้ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวจะขออนุญาตว่ามีโต๊ะว่างนั่งไหมแล้วจะไปดูโต๊ะว่าโต๊ะนั้นจัดอะไรไว้ค่ะกับลูกค้าบ้างนะคะ
ค่ะ เดี๋ยว พูดถึงว่าเดี๋ยวถ้าจะทานอะไรเดี๋ยวเราจะจัดนะคะ
ข้างหลังที่ใส่หมวกที่รับออเดอร์นี่ใครคะเนี่ย
สามีค่ะ
น่ารักมากเลยแล้วก็ลูกชายอยู่ข้างหน้าช่วยเสิร์ฟ
ใช่ค่ะทำทุกอย่างเลยช่วยกัน
ส่วนใหญ่จะเป็นครอบครัวแล้วมีแม่ครัวผัดข้าวอยู่บันสองคน
สองคนแล้วก็มีตักอาหารคุณแม่ตักอาหารคนหนึ่ง
แล้ว คุณแม่
คุณแม่เพื่อนค่ะ
อ๋อคุณแม่ของเพื่อนนะคะแต่นี้มาดูบนนี้นะคะอย่างน้องบอยอ่ะน้องบอยพี่ลีถามหน่อยในบรรดาน้ำยาเนี่ยชอบอันไหนมากที่สุดเลย
ครับ ผมชอบไตปลาครับ
ไตปลาทำไมคะมันรู้สึกชอบเพราะว่ามันแซ่บมันเข้มหรือมันยังไงมันกินกับขนมจีนแล้วอร่อยไงในมุมมองของน้องบอย
ไตปลา มัน ก็มันเผ็ดๆหน่อยครับแล้วก็เข้มข้น
เผ็ด
ที่จริงอะชอบทุกอย่างเลยครับเขียวหวานก็ชอบ
เขียวหวานนี่ต้อง signature ต้องโรยใบโหระพา
ให้มีสีสัน
แต่สำหรับสำลีนะคะชอบแทบทุกอย่างเลยค่ะแต่ชอบเรียงอันดับหนึ่งคือน้ำยาป่าเนี่ยจะบดก่อนใครเลยชอบมากน้ำยาป่าตีนไก่นั่นแหละนะคะแล้วก็น้ำเงี้ยวนะคะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะคะผ
น้ำเงี้ยวสูตรเหนือเลยัค่ะ
กนี่ไม่ห่วงเลยนะ
อันนี้เหนืออันนี้ใต้
ไม่อั้นเลยค่ะเหนือใต้อีสานกลาง
มากลางมากลาง
ค่ะ
จริงๆแล้วขายขนมจีนแล้วทำไมมีไอเดียไปขายกะเพราถาดได้อะ
อ๋ออันนี้เป็นตอนแรกก็คิดว่าบางคนมาอยากจะทานข้าวเราก็คิดว่า
จัดเป็น
ทำเมนูเพิ่มดีกว่า
ทำเมนูเพิ่มดีกว่า
อิ่มจุกค่ะกะเพราถาดอิ่มจุกจริงๆ
ใช่ อิ่มจุก
ราคาก็ไม่แพงอร่อย แล้วก็บรรยากาศดี
ค่ะ ถ้าเป็นเวลาปกติถ้าไม่ใช่บรรยากาศถนนคนเดิน เปิดยังไงคะกี่โมงถึงกี่โมง
9โมงถึง2ทุ่มค่ะ
ค่ะ
บางทีก็เลทถึง3ค่ะ
ตอนนี้เวลาจะมาถนนคนเดิน หรือถนนสังฆบูชา ถ้ามาจากลงจากสะพานสุพรรณกัลยามาก็เจอเลยตรงข้ามอู่อะไรนะพี่
อู่ศรีสหวัฒน์ค่ะ
อู่ศรีสาวัตรจะเข้าตรงหน้าโรงเรียนวัดจันทร์ตะวันออกก็เจอได้ แต่เดินมาไกลนิดนึงก็ออกกำลังกายไปถ้าเดินถนนคนเดินนะ แต่ถ้ามาทางสะพานสุพรรณกัลยาน่าจะใกล้กว่า
ค่ะใกล้กว่าค่ะมาจอดที่วัดจันทร์ตะวันออกนี่เลยค่ะ
นะคะใกล้กว่านะคะ นะคะ รับรองการันตีอะไรทำด้วยใจอะไรทำด้วยใจรักเนี่ยจะอร่อย และทำด้วยครอบครัวเนี่ยประทับใจมาก สามีก็ช่วยลูกก็ช่วยแม่ก็ช่วยน่ารัก แต่จะอยู่ไม่ได้นะคะ ถ้าลูกค้าไม่มาช่วยกันเนาะ
ใช่ค่ะ
นะคะ ย้ำเวลาเปิดปิดย้ำร้านนิดนึงจ้ะจะกินแล้วจ้ะ
ค่ะ <laughs> ร้านก็อยู่เส้นถนนคนเดินเนาะ วันเสาร์นี่ก็จะมีวันพิเศษหน่อยก็คือเราจะตักราดจานละ30บาทนะคะ ถ้าวันธรรมดาเนี่ยเราจะทำเป็นชุดค่ะชุดละ40เหมือนชุดอย่างนี้เลยค่ะเนี่ยค่ะชุดหนึ่ง40บาทแต่การันตีว่าอิ่มนะคะอิ่มแน่นอนเพราะลูกค้าไม่เคยเบิ้ลเลยค่ะ
เดี๋ยวจะกินแล้วจะกินข้าวยังคะเนี่ยวันเนี้ย
อ่า รู้สึกว่าทานไปแล้วย่อยไปแล้วค่ะ <laughs> เพราะวิ่งบ่อยวันนี้
ขออนุญาตขอบคุณพี่ตุ๊และครอบครัวที่เปิดโอกาสให้เรามาได้ชิมนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาที่
ขอบคุณนะคะ
ร้านเจ๊ตุ๊ขนมจีน หม้อดินใช่ไหมคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
อิ่มมากเลย อิ่มจริงๆ ให้ก็เยอะ อร่อยก็อร่อย มาถนนคนเดินถ้าไม่ได้มากินขนมจีนเนี่ยนะเจ๊ตุ๊ขนมจีนหม้อดินถือว่าไม่ได้มาค่ะอร่อยไหมชอบอะไรมากที่สุด
ชอบหมดทุกอย่าง
<laughs> หมดทุกอย่าง <laughs> อย่าลืมนะคะ มาที่ถนนคนเดินเมืองสองแควจังหวัดพิษณุโลกบ้านเรา อย่าลืมมาอุดหนุนขนมจีนหม้อดินของเจ๊ตุ๊เขานะคะ ถ้าจะให้คนติดตามรายการทำไงดีน้องบอย กดไลค์
กดไลค์เลยบอกชื่อไปเลย
กดกระดิ่งกดติดตามกดแชร์นะคะได้โปรดคนจะได้รู้ว่าจังหวัดพิษณุโลกของเรามีของกิน แล้วก็มีอาชีพอะไรที่น่าสนใจแล้วแจ้งมาได้เลยค่ะสำลีทำให้ฟรีเลยค่ะ เฮ้ยต้องใส่แมสด้วยเดี๋ยวเดินออกไปคนจะมอง
ใช่ใช่ใช่
โอเคนะคะ เรียบร้อยไหมเนี่ย อ่ะไปน้องบอยไปเถอะบ๊ายบาย ความหมอ ความหมอ เฮ้ยนี่ยังมีพอมีของดีทั้งนั้นเลยแม่เนี่ย ดอกงิ้ว
ได้แล้วค่ะมันน้ำ
อ๋อคือว่าแม่ขายไม่ได้มันแห้งแล้ว จะตักให้ลูกค้าก็กระไรอยู่นะคะ
จีนไม่ได้แล้ว
ใส่ขนมจีนไม่ได้แล้วแม่บอก